ชาเย็นร้านนี้อร่อยมาก ชาวนนทบุรีไม่ควรพลาด ไปกินกัน เป็นชาใต้รสเข้มข้น ที่เจ้าของร้านเขาคิดค้นสูตรขึ้นมาเอง ร้านมีชื่อว่าเออดี ร้านอยู่ตรงบางศรีเมืองนนทบุรี ติดกับปั๊มน้ำมันบางจาก เป็นร้านขายสเต็กแต่ชาเย็นดันอร่อยมาก เมื่อก่อนร้านนี้จะเปิด8โมงครึ่งแล้วเขาก็เลื่อนเวลาเปิดมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันเขาเปิดขายตอน4โมงเย็น ก่อนหน้านี้เขาขายกาแฟสดด้วยนะ เครื่องชงอลังการมาก ในเมื่อขยับเวลาเปิดจากเช้ามาเป็นเย็น เจ้าของร้านก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนจากขายกาแฟสดมาประกาศขายเครื่องชงกาแฟแทน ก็จะมีสักกี่คนอะเนาะที่จะซื้อกาแฟดื่มตอนเย็น ถ้าร้านจะเปิดเย็นขนาดนี้แล้วทำไมไฟยังตามไปซื้อ ก็อยากจะบอกว่าไฟพยายามหาชาเย็นร้านอื่นมาทดแทนแล้วนะ แถวบ้านคือมีร้านชาเย็นเยอะมาก ทั้งร้านที่เป็นแบรนด์ทั้งร้านทั่วไปทั้งคาเฟ่ดีๆ ลองมาหมดแล้ว แต่สำหรับไฟคือไม่มีเจ้าไหนอร่อยสู้เจ้านี้ได้เลย แล้วคือแก้วละแค่ 40 ไฟก็เลยต้องยอมให้เขาปรับเวลากินชาเย็นจากตอนเช้าตอนสายมาเป็นกินตอน4โมงเย็นแล้วคือชาเขาเข้มไงท้าทายระบบการนอนมาก แต่ก็อย่างที่บอกละค่ะ เปิดเย็นแค่ไหนเราก็พร้อมจะสู้ และนี่ก็คือโฉมหน้าเจ้าของร้าน ขยับกลับมาเปิดสักเที่ยงก็ดีนะพี่ คิดซะว่าไฟขอร้อง สเต็กเขาก็อร่อยนะ แต่วันนี้ไฟไม่อยากกิน ถ้าวันไหนอยากกินจะเอามาเล่าให้ฟังนะ ส่วนคนนี้ก็คือเจ้าของร้านอีกคนนึงค่ะ